สวัสดีครับพี่น้อง
เอว
ท่านขุนมาแล้ว
ต้องไปล้างน้ำเปล่า
ฉีดไม่เป็นไรฉีดโลดมาย่ำได้กระสีดเบิดเทอละกระป๋องโลดเอา
เออไปซื้อไม่ฉีดว่า
เออบ่ได้ซื้อเองดอกเอาฉีดโลด ป๋องละ300นึงดอกฉีดโลด
อัตระบุมบุมบุมจะชอบมารุมรีบมาไวไว
คุณนะ ผู้ใดพี่น้อง
อัตระบุมบุมบุมจะชอบัมารุมรีบมาไวไวเสียงสากดังก้องนภาพวกเรารีบมารวมใจ
สวัสดีคร บ คือหลองมวนแท้
ตามก็เมาที่โชคชัยไม่มีที่ไหนมีที่ราชสีมา
เฮ้
อีนี่ไอ้นี่น่าจะบอกแม่คนละเพลงคนละเพลง
ตกค่ำมาหลังก็เมาพี่น้องบ้านเราใจดีกันดอกหนาเสียงสากนั่นดังลงมาหนุ่มสาวไปว่างมาเที่ยวกันพบหา
เป็นใจดี
เฮ้
จุดตะเกียงแสงใสมองแมง
ของพี่วัดของพี่วัด
โอเควัดโอเควัด
ช่วยกันออกแรงสนุกสนานเฮฮาคนเฒ่ากับเฝ้าคอยมองหนุ่มสาวต่างมาลองคุยกันไว้ว่า
เนี่ย
นับเป็นบุญประจำปีโชคชัยของพระปีของดีแต่เก่ามาเสียงสากมันดังมังเบิ่งเสียงสากมันดังมังเบิ่งเสียงดังนำเริงปานชื่อเมืองราชสีมา
เฮ้
คู่จิ้นพ่อวี่ครับลูกสาวลูกชายพ่อวี่
ตะละบุ จะชอบมาตุ้มกลางไทย
อัตระบุ
ตะละบุมบุมบุมจะชอบมาตุ้มกลางไทย
อิหยังอีกทางหลัง
พอกินทำเมืองเราตึง
หาเลี้ยงลูกหลานสบายพ่อหลวงของเราท่านชี้แนวทางไว้ให้
สบาย โอ้เรา ชี้แนวทางไว้ให้ ถ้วยราชสดใสด้วยน้ำพระทัยพ่อเร
ช่วย
แต่ละบุ่มเอาบ่บุ่ม
า
อีเอาแขกแม้แขกแม้ทางหลังแม้
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
<laughs> เอาล่ะมันสิเสียโชว์เพิ่น <laughs> โอ้ยเนาะ
พี่น้องเด้อติดตามด้วยครับผม
โชว์อะไรก็ไม่รู้
เนี่ย นะครับให้กำลังใจกับพี่น้องนะครับคู่จิ้นศิลปินภูไทยได้นี่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ลูกสาวพ่อวี
ฝากเนื้อฝากตัวน้ำด้วยครับ
จูนลวีการนะคะ
แฟนบุญมากครับ
เนี่ยน้องจูนน้องแซมครับ
มีช่องไอ้นั้นไหมฝากติดตามด้วย
สไตล์ by แฟมนะครับผม YouTube นะครับฝากกด
เออ
เนี่ย
ติดตามให้แฟมในด้วยครับผม
ภาษาอังกฤษภาษาไทย
พูดชัดๆดิพูด
ภาษาไทยครับ
ชัดๆสไตล์
สไตล์ by แฟม
by แฟม
สไตล์บายแฟม
ภาษาไทยนะคะ
แม่ละครับ
ของจูนนะคะเป็นจูนเนอรี่ Channel ภาษาอังกฤษนะคะจูนเนอรี่
ช่อง
ไป
ยาก
YouTube
ตั้งใหม่ซะ
หน่อย ยากหน่อยอะ
ไปตั้งใหม่เถอะ
ช่อง YouTube เหรอ
ตั้งใหม่นะ
เออเอาที่มันคนจำง่ายๆภาษาไทย
เป็นจูนลวีการศิลปินภูไทย
เออ
เนี่ย
ได้ค่ะได้
ใช่ได้
อย่างนั้นดีกว่า
แต่คลิปเก่าไม่ลบหรอกเนาะแค่
แป๊บนึง
ไม่
เปลี่ยนชื่อช่อง
เปลี่ยนแค่ชื่อ
ได้ จูนลวีการศิลปินภูไทยนะคะช่อง YouTube นะคะ
เหมือนเราจะดูช่องอะไรแหละเราก็พิมพ์ชื่อไปเลยแล้วพอเราไม่ช่องเอียงกว่าวะ
ใช่ใช่ ถ้าเขาเจ้าขึ้น
มันยาก
บางทีเขาพิมพ์แค่ศิลปินภูไทยมันขึ้นหมดเลยเด้
เออ
มันลิงก์กันใช่ไหมครับมันลิงก์
ใช่ใช่
เราสื่อเอาง่าย
เอาง่ายๆ
เหมือนกันลำเพลินเนี่ยถ้าพิมพ์ลำเพลินมันก็จะขึ้นหมดเลยได้ตระกูลลำเพลิน Official ของสาวน้อยน่ะมันจะเด้งขึ้นหมดเลยเด้งขึ้นทุกคน
ๆนั่นแหละ
แหม
ยอดวิวอะไรถึงจะขึ้น
มันก็จะพ่วงๆกัน
ใช่ใช่ใช่
ก็นะครับหวังพึ่งพี่ๆแฟนคลับแม่ๆนะครับผมพี่เขียนไปวัดนะครับผมซอยในด้วยครับ
ซอยหยัง
ซอยกดติดตามครับติดตาม
สวยแน่
กดติดตามครับผม
<laughs> ติดตามนะครับน้องแฟมนะครับแฟมบุญมานะครับ
ครับ สไตล์ by แฟมเลยครับ
สไตล์บายแฟมนะครับ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนชื่อช่องเป็น
ลูกสาว ลูกสาวพ่อวี่ได้เนี่ยลูกสาวกับลูกชายพ่อวี่นะครับ คู่จิ้นศิลปินภูไท
อันนั้นแฟ้มบุญมา
ฮะ
อันนี้ล่ะ
แต้มเอกสาร
โอ้ย
ทำเอกสาร
เลิศ
อันนี้แฟบ
ฮะ
อันนี้แฟบ
อันนี้นี่น้องแฟมแฟม นี่น้องแฟบพี่น้องนะครับ
แล้วอันนี้ล่ะ
แต่งเข้าไปจนสิฮะ
ผงซักฟอก
อันนี้ผมจะบอก อย่าว่าถอด
โมโม่
อย่าว่าถอดสั้นไล่ซะ <laughs> นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มาพ้อกับน้องครั้งที่3แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เราได้ร่วมงานกัน
เหมือนรู้จักกันมานาน
ใช
ใช่ใช่ใช่
มาก
่
ใช่ใช่
ใช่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 
ใช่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 ครับผม
แต่คือจังเป็นวาสนานี่แหละพ่อไผก็มีแต่แบบ เนาะ
สนิทเร็วเนาะ
ใช่ใช่ใช่กันเองกันเองจังซี่แหม
กันเอง
อืม
มีความกันเองกันนี่แหละ
เดี๋ยวถ้าต่อไปแบบ
พี่วัดพี่เขมน่ารักมากน่ารักครับ
ใช่ค่ะน่ารัก
น้องก็น่ารักน้องก็น่ารักครับ
แล้วถ้าแบบออกงานอย่างนี้เราจะได้เจอกันไหมคะ
ส่วนน้อย
ส่วนน้อยเลย
ใช่ถ้าเดินสาย
มันส่วนกันไง
อืม
มันไม่ได้ทำงานด้วยกันอย่างนี้
มันคนละที่ไง
ไม่
มันคนละวง
หนูรำที่โน่นพี่รำที่นี่พรุ่งนี้หนูรำที่นี่พี่รำที่โน่นมัน แต่ว่าถ้าว่างสมมติว่าไม่มีงาน
ฮัลโหลอย่างนี้นะ
เออ
อืม
ไปดูกันได้อะไรเงี้ย
เออเนาะจริงอ่ะ
เวลาไม่มีงานอะไปดูกันได้
แม่นล่ะพี่น้องนะครับ
ยึดใจ คือยา โม
สีมา
ความฮักพี่น้องนะครับความฮักความสนิทสนมนะครับเพื่อนร่วมงานน้องๆพี่ๆนะครับสายงานเดียวกันนะครับมาพ้อกันก็สิประมาณนี้เนาะ นะครับ
ถ่ายยาวๆเรียวๆไปเลยไม่ต้อง
เลียวเลยพี่เลียวเลย
แล้วปกอะค่ะ
ปกเอาเราอาจจะพอถ่ายเสร็จเราก็เข้ามาถ่ายปุ๊บ
ศึกษาพี่น้องศึกษา
แล้วค่อยมาไปตั้งช่วงอัพโหลดคลิปเสร็จ
เราตัดต่อไหมพี่วัด
ไม่ต้องทำยาก
แล้วแต่
ตัดก็ได้แต่พี่สมมติว่าพี่ถ่ายอย่างนี้ห้านาที
ก็คือ ตัดก็ได้
อาจจะสลับเดินไปอ๋อเจออะไรดีก็เออเริ่มถ่ายใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อก็คืออันไหนที่มันไปไม่ได้แล้วก็หยุดแล้วก็เจออันใหม่ก็
ก็หยุด ใช่
เราค่อยมาต่อ
อันนี้2 นาทีอันนี้30 วิอันนี้5 นาทีอันนี้2 นาทีอะไรเงี้ยแต่พอ คิดว่ามันประมาณ10 กว่านาทีแล้วก็เอามาต่อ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 กัน ในไออะไรนะ iMovie เนาะ iMovie ไปกดปุ๊บแล้วก็เลือกคลิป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 แล้วก็อัปโหลดเป็นคลิปเดียว นั่นแหละ
แล้วแต่ใครจะใช้โปรแกรมไหน
เออ
ครับ
ไอคลิปตัดต่อ แล้วแต่ใครจะใช้
แต่มาส่วนมากของ iPhone มันจะเป็น iMovie ง่าย
แม่นเออ iMovie ง่ายอยู่
ง่ายสุด
แต่ของ
ไม่ต้องใส่เสียงอะไรส่วนมากคนชอบเร็วๆไม่ต้องไปพามโอ้โม อะไรมัน
คือพูดเลยยาว
อ่าพี่ลงแบบนั้นเลยพี่ไม่ได้มาใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์อะไร
ไม่มันอันนั้นมันคือเขาใช่ยูทูบเบอร์ที่เป็นแบบแต่ของเรามันเขาติดตามดูบางเทื่อเขาก็นะเบิ่งดูหลังเวทีอย่างเงี้ยดูหลัง
เชิงธุรกิจ
บรรยากาศสด
เวทีใช่ดูแดนเซอร์ดู
แต่ของเราเนี่ยเขาจะชอบดูแบบนี้แหละเดินไปนะก็เจออันนี้ก็เออเจออันนี้ก็ฟื้บไปเรื่อย
แม่น ใช่ ใช่
อย่างน้อยประมาณกี่นาที
12ยังไม่ได้ก็สัก 10 นาทีขึ้น
10 นาที 10 นาทีขึ้น ประมาณนั้น
ต้องลงทุกวันไหมนี่พี่บัส
มันถึงจะ เออมันบอย
โอ้ยมือละ4คลิป 5 คลิปแห่งดี
โอ้ยมันละ 10คลิปก็ได้
<laughs> ได้
10คลิปเลยเหรอ
ถ้าขยันถ่าย
ถ้าขยันทำ พี่ก็5คลิปบ้าง6 คลิปบ้างเออถ้าวันไหนไม่ทำเลยก็ไม่มีเลย
วันละเหรอคะ อ๋อ
วันไหนที่ขยันก็อย่างวันนี้ก็ได้แค่2คลิป
มันต้องตุนเนาะ
อืม
จริง
อันนี้วันนี้คลิปกี่คลิปนี่คลิปแรก
คลิปไลฟ์สดไปแล้วแล้วก็นี่คลิปแรก
อืม
ก็ตัดเอาคลิปไลฟ์สดมาเลยมาก็ได้ใส่
ไลฟ์สด ไลฟ์สดก็เลียวเลยไลฟ์เสร็จปุ๊บก็ลงเลย
ไลฟ์สดก็เหมือนกับ YouTube
มันก็ stream ลงของมันเองก็เหมือน
มันลงเองมัน
Facebook เราอะพอไลฟ์เสร็จปุ๊บก็มันก็ stream ลง
อ๋อไลฟ์ใน
YouTube ใช่
YouTube
ใช่ไลฟ์ใน YouTube ได้
ไลฟ์ ใน YouTube มันก็เปิดรายได้ได้เหมือนกัน
ต้องขอคำนี้ก่อนนะ สองมือกราบลงที่ตรง
ตรงหน้าผาก กว้างๆ
ออกกว้างเด้อ
<laughs>
หน้าผากเขาแคบแล้วเห็นมัน
กว้างอยู่ดอก
แค่พี่
แคบ
มันปิดไปครึ่งนึง
แคบ
แต่ อยู่ยากอยู่ยาก
แค่
<laughs>
โอ้ยหัวโผหัวโพ
อ้าวก็น้องเขาพูดถูก มันปิดไปข้างหนึ่ง
ตอนนี้กำลังอื่นกลัวจำเพลงไม่ได้
<laughs> เพลงไหน
ลองตอบเพลงนี้นะ
เฮ้ยโก
กอไก่
กูไก่พูดแล้ว
กอไก่โอ้ยกอกบกุ๊กไก่นะ
กอไก่ ก็ กอไก่ร้องเพลงอะไร
น้ำตาจะรู้เอ้ยเออเหรอ
อกหักจากปากใต
โอ้ห่างจากใต้
อ๋อโอหักจาก
้
ไปเตรียมแล้วเดี๋ยวไปเตรียมก่อนนะครับ
ปากใต้ คร
โอเคโอเคัแต่งหน้าเสร็จเดี๋ยวไปให้กำลังใจหน้าเวที
บครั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 บ โอเคโอเคแล้วค่อยเจอกันครับขอบคุณน้องๆทั้งสองครับ ไปเตรียมตัวต่อแล้วนะครับ ครับพี่น้องนะครับก็เตรียมตนเตรียมตัว เข้าสู่งาน แต่งหน้าอยู่
ก็เสียวยังพัน
ให้ยืมแหวนเจ็ดยูเนี่ย เอาอย่าง
อย่าปัดคิว
โอ้ยตั้งบ่ได้พี่น้อง ก็บ่ได้ย่างเลาะเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเรา ที่ทายยังก็เกรงใจเพิ่น นี่เราอยู่กันสองคนรอบที่แล้วมันอยู่กัน สามคนสี่คนเพราะว่ามีน้องใหม่อยู่ด้วย
เมืองชุมแพบ่
รอบ บ่
ไม่ได้
ใหม่เมืองยโส เป็นจั่งใดวะเป็นหน้าวอกๆ
คิดไปเอง
แต่ว่าเวลาขึ้นกล้องแล้วหน้าดำๆ ช่วงนี้เป็นโชว์ของโคราชสีมา นะครับ ช่วงของโชว์โคราช สวัสดีพี่น้องทักทายพี่น้องกันแล้วกันนะครับ ผมกำลังสิแต่งหน้า เพิ่นบอกว่าขอเฮ็ดผมแป๊บหนึ่ง จนสิขึ้นรายการ
โอ้ย
ยังบ่ทันแล้ว
แป๊บ
เงิดหลาย
เจ้าของแต่งแล้วแหม
ก็แต่งบ่ทันแล้วแหมก็ว่าสิแต่งก็ให้แต่งก่อน
เหลือหยัง
เหลือหน้านี่ล่ะบ่เห็นบ่นี่มันหยืออยู่นี่
แม่นเยอะเอง
มันหยือ จักเอาลิปสติกไปถิ้มไว้ไสโอ้ย คืออยู่ในนี่บ่ สงสัยอยู่กระจกหน้าห้อง
อืม แบรนด์เจนยูคือ เลือดลมแล่น
กินโลด กินแบรนด์สุขภาพดี
แต่ปะเนี่ย
ได้เบิดนั่นล่ะคันเจ้าของว่าได้ ชั่วโมงหนึ่งแล้วพี่น้อง
เออแล้วแล้ว
เฮ็ดโลดเฮ็ดละงามเฮ็ดโลด
จมนั่นจมนี่เราก็เฮ็ดเด้ล่ะ
ตาคือคนนอนบ่อิ่มนี่ขนาด แต่ว่ามื้อคืนเราเลิกจักโมงวะกว่าสิประชุมแล้วก็ตี 3
ข้อยได้นอนประมาณตี 5
แม่นตี 5:59มื้อเช้านี่
เออก็ว่า6 โมงไปโลดเถาะ
มันบ่ทันถึงนอนตี 5:59อีหลีกลับมามานอนเบิ่งเจ้าของเลย
เบิ่งคือกัน
มันเป็นประมาณนั้นมันคือกลับมาคือเราอยากดูผลงานตัวเองนะว่ามัน พอมาดูแล้วบางอันมันก็บ่ประทับใจจั่งซี้นะ จริงๆแล้วมันน่าจะเล่นได้เยอะกว่านี้แสดงได้เยอะกว่านี้จั่งซี้นะบางเทื่อ
มันถูกบีบด้วยหลายๆอย่างเวลาจำกัดเวลาเราก็เลยแสดงได้แค่นั้น
เนี่ย
เต็มอยากเต็มที่อยู่พี่น้องอยากเฮ็ดให้ ดีที่สุดล่ะแต่ด้วยเนาะย้านมันดึกไปก็เลยเล่นได้ส่ำนั้น
หน้าคือเหล่อยู่
โอ๊ย อีหน้าแหล่
เป็นนำรองพื้นบ่
อีหน้าแหล่บ่
สมแม่นสมกับอัน อีหน้าน้อยมันเอิ้นหมู่เราอีหน้าเหล่เนาะ
มันเอิ้นข้อยผู้เดียวเดะมันคือถูกเจ้า
เอามันมานำกันเนาะเป็นคู่เนาะ เราหาเอิ้นแนวใหม่
อีหน้าน้อยอีปลาหมอหี
บ่หน้าน้อยมันบ่เจ็บหน้าแหล่เจ็บแรง
โอ๊ย
หาแนวเอิ้นมันใหม่
อีหน้าแหล่มันเอิ้นเราอีหน้าแหล่
แม่นอีหน้าน้อยมันเป็นตารักเดะพี่น้องพี่น้องคิดช่วยแหน่เด้อในคลิปนี้
อีหน้าแหลม
มันก็เป็นตารักคือเก่า
โอ๊ย
อีหลี มันต้องมีอิหยังพี่น้องคิดเบิ่งเดี๋ยวเทื่อได้พ้อกันโอกาสหน้าสิได้ด่าถูกพี่น้องช่วยคิดแหน่เด้อ <laughs> มันต้องมีกว่านี้แหม อีหน้าแหล่นี่เจ็บแรงเด้อ
หน้าแหล่ แหล่บ่นี่
บ่แต่พูดถึงว่าคันสิว่าอีหน้าเหลี่ยมนี่มันเจ็บอยู่เดะหน้าเหลี่ยมแต่เขาไม่เหลี่ยมไง
เขาบ่เหลี่ยมล่ะเนาะ
เขาหน้าน้อยหน้าเรียวแหม
เขาอัดโบเทละเที่ยเอา ฝากไปบอกอีหน้าแหลมหน่อยเด้อ
ว่า
เจอหน้าลิ้นเตคักกว่านี้
หน้าลิ้นเตเออหน้าลิ้นเตคืออยู่แปลว่าหยัง แปลว่าหยัง
เจอโอกาสหน้าสิเตคักกว่านี้ไปได้ยินว่าอีหยังบ่หั้น
หน้าลิ้นเต
อีหยังหน้าเล่นเตโอกาสหน้าสิไปเตคักกว่านี้
เออเอิ้นอีหน้าลิ้นเตถูกแล้ว
มันแปลว่าหยัง
ขี้ร้ายแหม
นี่น่ะซีวี
ซีวีมันก็ประมาณ
ซีวีนั่นล่ะเล่นตีมันบ่มีความจำคำจำกัดความ
บ่มีคำจำกัดจั่งใดลิ้นเตก็ขี้ร้าย
อืมบ้านใดเดี๋ยวนี้
ลิ้นเตเตลิ้นเตลิ้นเตลิ้นเตเตลิ้น
อีน่ะซีวี จังสิก็พอเป็นตาเออน่ะเฮ็ดซีวีนั่นก็สิพอ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิพิมพ์อิหยังมาถ้าเบิ่งในความคิดเขาเจ้าหลายอยู่ดอก2 ชั่วโมงพี่น้อง
เออแล้วแล้ว
บ่ได้ว่าเดะล่ะแต่งไปติ
บ่ต้องเว้าดู
ก็แต่งไปติ
แล้วแล้ว
มึงเนี่ยเป็นจั่งใดบุ
อันนี้ของข่อยเป็น
เออหยิบไปทั่วเออเอา
เอาไปเบิดละ ซื้อเอาใหม่
คันว่าพับเช็ดหน้าก็บ่มีก็บ่เอานำเรา
แท้ เอาบ่ได้ติ
ได้อยู่จ้า
ไม่
เฮ้ฮัลเลวากาฮัลเลวากา
โอ้ยลืมเอาลิปมันมา
ไม่มี เอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเอายัดเข้าไปเรื่อยๆยัดเข้าไปในคอก ยัดเข้าไปเรื่อยๆ
โอ้ย เอาปากมันหยิบเปียว
บ่เฮ็ดดอกจับชูซอยซื่อๆอ้าปาก
โอ้ย
<laughs> เอาพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับนะครับบ่ได้อยู่บ้านเจ้าของมือละขีบก็พอละ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณกำลังใจขอบคุณทุกความฮักความแพงครับอยู่ดีมีแรง
ตาหักไป
เออพอแล้วแต่ฮักแล้ว ขอบคุณที่ติดตามครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนครับห่างไกลจากโรคภัยจากโรคโควิด ทุกคน
บายบาย